ครับผมก็คิดว่า ผมอยากจะมาทำงาน ในการเป็นอาจารย์นะครับในขณะเดียวกันก็สามารถทำวิจัยไปด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่ได้ทำงานมา จากเดิมที่ผมเคยอยู่เป็นนักวิจัยอยู่สวทช.ก็คิดว่าประสบการณ์เหล่านั้นน่าจะมาช่วยพัฒนาองค์กรที่วชิรพยาบาลได้อย่างดีครับ ความประทับใจจริงๆมีหลายเรื่องนะครับ แต่เรื่องที่โดดเด่นที่สุดก็คิดว่าเรามีผู้นำที่ดีครับ นะครับมีผู้นำองค์กรที่มีวิสัยทัศน์ทำงานร่วมกันได้อย่างดีมากนะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่น นะครับในหลายๆเรื่องมี บุคลากรที่มีความทุ่มเทให้กับองค์กรนะครับ แล้วก็ใส่ใจในเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทำให้ บุคลากรหลายๆท่านเนี่ยทำงานร่วมกันได้อย่างมีความราบรื่นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ทางองค์กรทางวชิรพยาบาลเองเนี่ยครับ โดยเฉพาะคณะแพทย์เนี่ยครับผมเห็น โอกาสในการพัฒนาหลายประเด็นนะครับ แล้วในหลายๆเรื่องเนี่ยก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อย่างก้าวกระโดดนะครับ ต่างจากภาพที่ผมเห็นเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้หลายๆท่านเนี่ยครับ มีความภาคภูมิใจนะครับว่าองค์กรเรามีการพัฒนาการที่ดีนะครับครับผม ครับก็ภาคภูมิใจนะครับกับรางวัลนี้ที่ได้รับนะครับแล้วก็เป็นเกียรติต่อวงตระกูลนะครับแต่ที่สำคัญแล้วเนี่ยผมคิดว่ารางวัลนี้ไม่ได้รับต่อผมคนเดียวหรอกครับจริงๆแล้วรางวัลนี้ผมคิดว่าน่าจะมอบให้กับทั้งทีมงานนะครับทั้งทีมงานที่ร่วมกันทำด้านนวัตกรรมให้กับคณะแพทย์วชิรพยาบาลนะครับ ก็คิดว่าทุกๆคนที่มีส่วนร่วมใน การพัฒนางานระบบงานนวัตกรรมสมควรได้รับรางวัลนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะได้รับเกียรติตรงนี้เป็นความภาคภูมิใจของทุกๆคนนะครับที่ร่วมกันพัฒนาองค์กรตรงนี้ครับ จริงๆหลักคิดผมมีหลักๆอยู่2เรื่องนะครับก็คือเรื่องของ การ มี ความพึงพอใจในงานนั้นๆที่จะทำก่อนนะครับถ้าเรามีความพึงพอใจที่อยากจะทำงานชิ้นนั้นให้สำเร็จเนี่ยมันก็จะมีแรงมีพลังในการทำงานชิ้นนั้นให้สำเร็จได้อย่างรุ่ล่วงได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยก็เราจะสามารถคิดแก้ปัญหาด้วยกำลังสติและปัญญาที่เรามีได้อย่างดีนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความอดทนนะครับ อดทนในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าอุปสรรคต่างๆจะเกิด อะไรก็ตามเนี่ยมันต้องมีปัญหาแน่นอนอยู่แล้วแต่เราต้องใช้ความอดทน กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเรื่องกฎระเบียบต่างๆนะครับเรื่องคนเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆซึ่ง ทุกปัจจัยนะครับมีผลต่อการทำงาน แต่สิ่งที่จะทำให้ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้เนี่ยคือเราต้องอดทนนะครับ อดทนกับปัญหาต่างๆ แต่อดทนอย่างเดียวมันก็ไม่เพียงพอจะต้อง รวมไปถึงต้องมีสติปัญญา คิดแก้ปัญหาต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็คงจะมีหลาย ๆ องค์ประกอบนะครับแต่จริง ๆ หลักคิดในการทำงานในแต่ละเรื่องก็แตกต่างกันไปแต่หลัก ๆ ที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับ ทุกคนนะครับ ก็คิดว่าอาจจะเป็น2เรื่องนี้เป็นหลักเลยนะครับ เรื่อง การพึงพอใจในการทำงานชิ้นนั้นก่อนนะครับ รู้หน้าที่ของเราแล้วก็ มีความอดทนต่ออุปสรรคต่างๆและแก้ปัญหาไปด้วยสติปัญญานะครับ ครับผม
ค่ะ ปกติเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยคือจบวิไลพยาบาลเกื้อการุณอยู่แล้วค่ะ ทั้งฝึกเรียนฝึกขึ้นปฏิบัติงานที่ตึกเนี่ยก็รู้สึกคุ้นเคยนะคะ พอเรียนจบเนี่ยเป็นปีที่ วชิรพยาบาลเนี่ยกำลังจะเปิดวิไลแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานคร เราเลยมีความรู้สึกว่าเราอยากจะอยู่ที่นี่ค่ะ เพราะว่าคิดว่าที่เนี่ยต่อไปอ่ะต้องมีการผ่าตัดที่ ทันสมัย มีเครื่องมือที่ทันสมัย ถ้าเราทำงานที่เนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราอ่ะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วในที่สุดเราก็ได้อยู่ที่นี่ค่ะ ค่ะ ความประทับใจเหรอคะ ความประทับใจเนี่ยพี่เนี่ยทำงานตั้งแต่ปี 34 นะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย 32 ปี วชิรพยาบาลก็เหมือนบ้านหลังที่2นะคะ ที่เราใช้ชีวิตมานานนะคะ ผ่านประสบการณ์นะคะ ทั้งดีไม่ดีมาเยอะนะคะ แต่สิ่งที่ประทับใจ ของวชิรพยาบาลเนี่ยก็คือการได้ทำงานที่ห้องผ่าตัดศัลยกรรมนะคะ และหน่วยประสาทศัลยศาสตร์นะคะ ซึ่งเรามีทีมงานที่เข้าใจเราอะค่ะ แล้วก็แบบคอยช่วยเหลือใส่ใจนะคะ เหมือนคนในครอบครัวของเราเลยนะคะ เมื่อเราได้ผู้ร่วมงานที่ดี งานที่เราทำก็จะออกมาดีทำให้เราอะอยากมาทำงานทุกวันนะคะ เมื่อเราอยากมาทำงานทุกวันผลลัพธ์ของงานก็จะออกมาดีค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราประทับใจมากค่ะ วิธีที่พี่คิดในการทำงานนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องทำงานให้ดีที่สุดค่ะ เก็บปัญหาหน้างานมาแก้ไขมาพัฒนานะคะ อย่ามองผ่านนะคะ เมื่อเราเก็บปัญหาหน้างานมาพัฒนาเนี่ย งานนั้นก็จะสำเร็จลุล่วง ให้เปรียบเสมือนว่าคนไข้เนี่ยคือญาติของเราคนหนึ่งค่ะ ค่ะ ดีใจนะคะ วันนั้นกำลังทานข้าวอะค่ะ แล้วพอมีรับโทรศัพท์จากฝ่ายทรัพยากรนะคะ แจ้งว่าได้รับรางวัลดีเด่นด้านนวัตกรรมนะคะ แบบ ช้อนแทบตกเลยค่ะ แบบว่า เฮ้ย เราได้ด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อิ่มแล้วค่ะ มื้อนั้นคือเลิกกินข้าวค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ดีใจมากอะไรนะคะ ก็ขอบคุณโรงพยาบาลนะคะ วชิรพยาบาลที่ได้มอบรางวัลที่ทรงคุณค่านะคะ และหลังจากรับรางวัลเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีพลังนะคะ พลังในการทำงานมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็คือว่าที่เข้ามาทำงานที่โรงพยาบาล vajira ก็คือว่าจบพยาบาลเกื้อการุณมาค่ะแล้วก็แรกๆที่เข้ามาเรียนพยาบาลเลยคือส่วนหนึ่งคุณพ่อค่ะอยากจะให้เป็นพยาบาลด้วยและเราก็เล็งเห็นว่าคุณพ่อสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะทีนี้ถ้าเราเป็นพยาบาลวิชาชีพนี้ค่ะก็เป็นวิชาชีพของเราด้วยแล้วก็สามารถที่จะนำมาดูแลบุคคลรอบข้างโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ของเราได้ด้วยอะค่ะตั้งแต่เข้ามาทำงานเป็นพยาบาล ที่โรงพยาบาล vajira ค่ะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547อะค่ะเข้ามาก็รู้สึกว่าที่เนี่ยค่ะ ความรู้สึกเลยก็คืออบอุ่นการดูแลแล้วก็พี่ๆน้องๆเนี่ยค่ะดูแลกันอย่างอบอุ่นมากมีอะไรก็สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยกันได้แล้วก็เหมือนบ้านหลังที่สองเลยอะค่ะเพราะว่าอยู่กันมาแบบว่านานมากค่ะมีอะไรพี่เขาก็ให้คำแนะนำแล้วก็เราพัฒนาโรงพยาบาลไปพร้อมๆกันนะคะไม่มีใครทิ้งใครอะค่ะหลักคิดนะคะก็คือว่าโรงพยาบาลสอนเสมอค่ะว่าต้องดูแลผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางอะค่ะแล้วก็ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานการพยาบาลคือถ้าเกิดว่าเราทำการพยาบาลแล้วก็ดูแลคนไข้อะค่ะตามมาตรฐานนะคะผลเนี่ยก็จะออกมาได้ดีอะค่ะเวลาเราดูแลคนไข้ค่ะก็ต้องเปรียบเสมือนว่าเขาเหล่านั้นนะคะคือญาติพี่น้องของเราอะค่ะเราก็จะดูแลเขาออกมาได้อย่างดีอะค่ะแล้วเราก็จะมีความภาคภูมิใจอะค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้คาดคิดอะค่ะว่าจะได้รับรางวัลนี้พอได้รับรางวัลนี้รางวัลนี้เป็นรางวัลที่แบบว่าเกี่ยวกับในด้านของนวัตกรรมด้วยอะค่ะจริงๆแล้วการที่เราทำนวัตกรรมแล้วก็ได้รับรางวัลนี้มันเป็นอะไรที่เราทำเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วถ้าเราดูแลคนไข้แล้วก็สังเกตนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจุดมุ่งหมายอย่างเดียวคือพอเราอยากให้เขามีความสุขอะค่ะเราก็เลยคิดนวัตกรรมที่อำนวยความสะดวกให้เขาแล้วก็เกิดเป็นนวัตกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ